ใส่ดินเาข้าวต้มเต็ม้าวต้มนาต้ม้าวตนี่แกะกระแลมอยู่เนาะกระแลมข้าวต้มข้าวต้มบุญเดือนเก้านอนด้นี่อันนี้ซีมาเนี่ยซ่บบร

ที่ห่อกระต้มเนาะใส่ข้าววะใส่คนเลือเลยนะใส่เลือดเอามาห่อนยนี่ที่หอนะใส่กระสือนี้ห่อเร่ยตนี้นีกตันเราดีกจะเหนือว้ันอิ้ไว้ละรับทุกนับรงีูเ้ลนด้ยงเออเี่ยเซตอีมีซัดตัวนี้นเขากัอ๋อคนละคืน หยอดร้อยแ้เตอ้ใช่กมเต้แล้วบ like ้านอย่างนั้อ่างนัือไ้มาอันเีที่ยนี่ก็เหอ้างเช็ดพอเมียงพ้อหมากย่นบุลานบุลานเมียงวิไก่เนาะนี่หมนเดือยเมา่ั่้วมะค้วยเนาะยอนถั่วเนาะ

มองแบบนี้เนาะเซบมอง m นี่ร้านขอรานรานเลยยบด้วยแล้วหเมองเนาะแลอต้ม

Là đó. Đó. Làm ừ... này banda rúm ràm đó, kho cá tôm nhiêu, lại say nữa, ăn chưa cái gì, ăn สบายดีทุกคนมือนี้เขามาห้อกับต้มเนาะแต่ว่าเขาหอเป็นอ้าไอ้น like okay. ี่จะกันี่โซ่สาวห้อกับต้มกะต่าไม่ลแล้็ต่ห่าม่อหน๋อว็ห้เป็นจเอใส่ันเยูต่ายกร่าถึงมจะห่อเป็นแต่ว่าเา่เป็นเนะ เาบรดห้องต้องไ่ได้นะนี่นี่เนาะตัวห้องเลยนะมึงตัวแล้วแล้วยังงามกว่าเดี๋ยวเขาก็เอาไปหนึ่งเนาะเนหล้วก็ยังมีลายอยู่ด้วยพี่ดแมวา้วย้จะได้ทานเนาะ

ไม่เนแ่เมืสค่ได้กินจนลืมไม่ห่อนี่ห่อนมากซอบกินมันห่วงมาดนี่เลยเดินดอันนี้อะไรคันอันน้เรอแม่นันวันี้อันะเรือใ่เลพี่น้อมามกินงนกันขอกล้องพี่น้องัานะมตามาไับ่ยเนมครบบ ไม่ตองตัตั้ตัมตัตัตัเตัมตั้มตมตั้ตั้เไม่ตันีาตััตัอันนี้ก็มังเมาแล้ดไปตูดไปเขดายบไปเงัยบไปเาว่าทนี้ครับตูดเป็นไกลๆเป็นตูดไปสมขัดแล้วไปยิ้มให้ชื่อดอกให้นะวันนี้ใชดอกอต้ดดอก